ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพาพี่น้องแฟนคลับตามตัวเลขแนวทางของน้องเบลครับ ว่าวันที่30ธันวาคม2565ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วพี่น้อง มาฟังจากน้องเบลเพิ่นเบิ่งว่า ฝันนี่ฝันแนวใดครับพี่น้อง หามีโชคมีชัยหามีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานน้ำแน่ ปะเว้าไรสิยายหางครับนำพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปฟังน้องเบลเพิ่นเว้าเพิ่นจาครับพี่น้องเชิญครับ
แตก
โอ๊ยหนาว
เลขธูปก็แตกฝันก็แตกเออหนาวเอาห่มห่ม
หนาว <laughs> หนาวอากาศเย็นครับผมอากาศเย็น
เฮ็ดหยังคะนี่
อากาศเย็น
เฮ็ดบายสีโอ
เฮ็ดบายศรีบวงสร้วงให้เขาเจ้าครับ
ค่ะ
เขาเจ้ามา
อืม
บายสีเขาจ้าง
จ้าง งานด่วน
โอ้งานด่วนบ่นึกว่าน้องเบลนี่บ่ว่างตัวนี่
ครับ ครับ
ตั้งเฮ็ดตั้งสัมภาษณ์เนาะครับเนาะ FC ครับ
ทั้งจะใกล้งานแล้วนะครับ
อืมเออต้องเฮ็ดงาน
ครับ
งานอะไรนะครับ
งาน ยกฉัตรเจดีย์ครับผม
ยกฉัตรเจดีย์
ครับ
งานตุ่มเขาใหญ่
ครับตุ้มข้าวใหญ่พร้อม
โอ้
เออ
สู่ขวัญข้าว
อืม
ครับ
เดือนกุมภานี่ล่ะ
อื
ใกล้แล้วล่ะ
ม
ใกล้แล้ว
เราก็เตรียมงานกันอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
เอางวดที่แล้วก็แตกเทิง 93บ่เทิง 14
อืม เออทั้ง 93ทั้ง14
ครับ
ครับ
เอา FC เพิ่นฝากเงินมาให้น้องเบลนะคะเนาะ
โอ้
โอ้ส
ส
โอ
ครับ
าธุค้รับผม
าธุค่
สาธุสาธุ
ขอบคุณครับผม
ครับ
อนุโมทนาสาธุบุญนำ
ะ
สา
FC ครับ FC ครับ
ธุ ก็สิได้นี่ล่ะมื้ออื่นว่าวันพระเนาะ
ช่วง
ครับ
อืม
ว่าสิถวาย ผลไม้กับบายศรีให้เพิ่นน่ะ ที่เราไป
อ๋อ
หม้องที่เราไปจุด
164
แม่น
โอ้
โอ
โอ้อันที่ว่าปูเพิ่นว่อนใส่เฮานะ
้ เออไปซ่อง
แม่น
ตามตามใส่เลย
สางบ่อนตามตามอยู่เนาะ
ครับ
อืม
เออ
ป๊าดโธ่ห้องใส่สางพอดี FC ได้หลายกันบ่น้อครับเนาะ
ค่ะห้องใส่สาง
อืม
อืม
น้องเบลห้อง
ได้โชคนำเพิ่นนะก็เลย
โอ
สิถวาย
โอ้
น้อง้เบลได้หลายบ่
<laughs>
ก็ได้หลายอยู่ครับ แต่
ว่าเด้อน้องเบลได้หลายพี่น้อง
อันนั้นอยู่ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างหั้นล่ะ
ป๊าดโธ่
ว้า
<laughs> แต่ว่าเลขฝันเนาะ เลขฝันก็เน้นเอาเลขฝันแหล้ว
อ
อืม
งวดืนี้ฝันต่องวดไปค่ะ
ม
ว่าฝันบ่ติ
ค่ะ
มันเหมือนแบบว่านอนไปแล้วมันเหมือนมันลอย เลขมันลอยมาหาแหม
โอ้
บ่เป็นตาให้เลขลอยมาหา
ลอยเลยงวดนี้แดงจึ้งครึ่ง
แม่น เลขมันลอยมาแหม
โอ้
คือมาแปลกแต่งวดนี้เลขลอย
คือจั่งอั่น หลับไปแล้วช่วงประมาณตีสองตีสามบ่
อืม
ว่า อั่น รู้เมียอยู่แต่ว่าเหมือนหลับตาแล้วเลขมันลอยเข้ามาแหม
ค่ะ
เลขมันลอยเข้ามาหน้า เห็นเป็นตัวเลขหกตัวนี่ล่ะจำได้แต่สามตัว
โอ้ รางวัลที่หนึ่งเลยบาทนี้
ป๊า ดมาเห็นคักแท้พี่น้อง
มา
ลอยมาหกตัวแต่ว่าจำได้คักคักคือจำได้แค่สามตัวนี่ล่ะ
ขนาดว่าบ่ทันได้แก้ปูเนาะ
จำได้นี่สามตัวหน้าคือสามตัวท้าย
อืม
มันไอ้สามตัวอยู่ข้างเทิงแล้วก็สามตัวอยู่ข้างล่างนี่แหม
โอ้มันเป็นสองชั้น
อ
แม่นเป็นสอืงชั้น
ม
จำได้แค่ แบบสามตัวนี่ล่ะจำได้คักอยู่ แต่ว่าอีกสามตัวจำบ่ได้แหม
อืมโอ้เสียดายแท้เนาะ
ครับ
สามตัวนี่จำได้คักยังสามตัวมันทั้งหน้าทั้งหลังล่ะค่ะที่จำได้
แม่นครับ
ทั้งหน้าบ่หรือเลขท้ายทั้ง
ข้างเทิง
จำได้แต่อันแถว
เทิง
แม่นแถวเทิง
เทิง
เทิงโอ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้แถวล่างนี่มันลอยมาอยู่แต่ว่ามันเป็นทรงลางๆจั่งซี้แหม
้ ค่ะ
อืม
แต่ว่ารู้ว่ามันมาหกตัวเลยมาพร้อมกันเลยมันลอยขึ้นมาจั่งซี้
อืม
อ๋อ
เลขบนทั้งนั้นน่ะอยู่ข้าง
ครับ
เออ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 อยู่
บนเนาะ
ครับ
ข้างบนอืม
เออ
โอ้
ลอยมานี่เห็นเป็น336
336
ครับ
อืมเลข36งวดที่แล้ว
แม่น
336
FC มักหลายท่าน
ครับ เห็นมันลอยมาเนาะ336แต่ข้างล่างนี่ จำบ่ได้มันเป็นลางๆ
อืม
339นำแน่เด้อค่ะน้องเบล
ครับ
หามาตกเก่าเนาะเลขมันออกเบิด
อ้าวหาเพิ่นหันหัว
ออกเมื่อเก่าเลย
หาปีนหัวเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
เออ
แต่ว่าเน้น336เนี่ยเนาะอ้าต้องฝันคักแท้
ครับ
ต่องวดเลยแล้วค่ะ
แม่น
อืม
แต่เลขอีกแถวหนึงน่ะจื่อบ่ได้ว่าซั่น
จื่อบ่ได้ครับจื่อบ่ได้
อืมแต่ว่าหรือสิออกเลขเบิ้ลฮะ
งวด จักแหล้วห่ามันส่งท้ายปีเดะ
บ่ทันออกจักเที่ยเนาะเลข
แน่อยู่ครับ
33 เนาะ
เป็นไปได้เบิดเลย
อืม
<laughs> 33ก็ได้เดะ
แม่น
ส่งท้ายปีเดะ
เออ
แม่นซั้นเลขความว่าความฝันเนาะ
อืม
ครับ
งวดที่แล้วก็ได้เลขฝันล่ะ93นะ <laughs>
ใช่อยู่ครับ
แล้วฝันว่าจังไดก็ค่ะงวดที่แล้ว
ฝันเห็นอาจารย์เสกเด้ก็เลยทักไปถามอายุเลาเด้อายุเลา39ปี
อายุเล่าแม่นบ่
อืม
แม่นครับ
เอา แกถูกเยอะไหมครับผม
ได้หลายหมื่นอยู่
โอ
เอ้
อาจารย์เสกนะครับ
อบ่ธรรมดาอาจารย์
เลา
ฝัน
ก็ได้
ได้14ลอตเตอรี่5ใบ
โอ
ว้าว
โอ้
<laughs> บ่ไอ้เลาว่างวดที่แล้วมีแต่คนฝันเห็นเลาเลาว่าจั่งซี้น่ะ
้
ครับ
งวดที่แล้วมีแต่คนฝันเห็นเลาว่างวดนี้ฝันเห็นอีกแหน่เด้อเลา
อืม อายุให้โชคตัวนี้เนาะ
อืม
ได้ลงไปหาเลาอยู่มื้อวานก่อน
โอ
อืม
ไป้หาเลาอยู่ แล้วก็ไปจุดเลขธูปอยู่หน้าองค์ปู่ดำ
โอ้หน้าองค์ปู่พญานาค
อ่า ได้ตัวไหนครับ
ได้ตัวใดค่ะ
ได้ 806
806
806
806
ครับ หน้าองค์ปู่ดำ
โอ้งวดนี้ มีแต่6กับ 9อยู่
806บ่
ครับ
เนี่ยเนาะ
อืม
เอ้ามันตัวเดียวกันเด้ค่ะ 36กับ86เนาะ
อืม
แม่น ตัดเลนเอาอยู่ในหั้นล่ะ
อืม 806 809แล้วเนาะ
อืม
ครับ
อืม
มื้อนี้ก็มีกับข้าวรายวันประเทศใกล้บ้านเรานี่ล่ะ
อ
เออื
ม
สามารถไปได้
ตัว
<laughs> ครับไปได้
ไหม ไปได้นะครับเนาะ
ได้เบิด
ไปได้เนาะ
ครับ
เพื่อก็บ่แน่เด้
งวดก่อนน้องเบลก็ฝันว่า วัดโดนยกเขา
แม่น <laughs>
<laughs>
อ่า
วัดโดนยกเค้า
ครับ ครับผม
อาจารย์เสกเลาก็ได้หลายอยู่
อืม
เลาว่าฝันหาเห็นอีกแหน่เด้อเลาว่า <laughs> ครับ
ฝันเห็นอีกแน่เด้อว่าติ
งวดที่แล้วมีแต่คนฝันเห็น
โอ้ฝันคิวคักเนาะ
อืม
ฝันเห็นแต่เลาเนาะ
อืม
บอกเลาอยู่ว่าพระอาจารย์ไอ้ ฝันเห็นสองรอบแล้วเดะ คือเพิ่นมาย้ำให้แท้ว่าซั้น
ครับ
อายุเพิ่นให้โชค 39เลยเนาะ
ครับ
อืม
39
3993 กะกลับนำแน่เด้อพี่น้องก็อย่าซื้อตรงหลายกลับไว้พร้อม
993 ครับ
แม่น
มันสิบ่ถูก <laughs> ลางเที่ยเราก็เขียนตรงๆไว้เนาะ
<laughs> กลับไว้แหน่ แม่นเลขซุเที่ยน่ะเลขหนึ่งสิเป็นเลขเจ็ดเลขสามเลขแปดจั่งซี้เลข
อืม อืม อืม
อืม
เก้าเลขหกตัวเดียวกันน่ะ
อืม
ถ้าผู้ใดมีทุนน่ะ
อืม
อืม
ซื้อเล่นกันจั่งซี้แหน่
อ๋อ
บ่แม่นว่าสิเอาแต่เป๊ะเป๊ะ
แม่นอีหลีนั่นแห
ลางเที่
จาก
ล้ว
ยก็ลงคือกันเนาะ
336 ก็เป็น886อย่างนี้เหรอครับน้องเบลโอ้
แม่น แม่นครับ
อืม
โอ้
ครับ
เพราะว่า
สำหรับคนที่มีทุนนะ
เออคนนี้โอ้คัน
แม่น
ค่ะคนมีทุน
ผู้มีทุนก็เป๊ะๆโลดแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
ครับถ้าทุนน้อยก็เป๊ะๆเลย
อืม อืม
ครับ
นะฮะ
ไม่โชคไม่ใช่กันปีใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แม่น
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ก่อนปีใหม่นี้อาจสิได้เงินกินปีใหม่
อืม
ครับ
ค่ะโอ้ยสาธุได้เด
เออ
ครั้บ
อเงินกินปีใหม่พี่น้อง
ครับ
เฮตึมตึมเริ่มว่า
ค่ะ
มีโชคใหม่ก่อนปีใหม่เด้
อืม
ช่วงนี้งานบายศรีนี่บ่ขาดเลยแม่นบ่ค่ะ
งวด อ่า
ครับ บ่ขาด ก็เฮ็ดงาน
โอ้นั่งเฮ็ดซุมื้อ
งานนี้แล้วก็ต่อโคราชพู้น
ไปโคราชมื้อใดก็ลืมละ
อืม
วันที่1ครับ
วันที่หนึ่ง
แม่น ขึ้นบ้านใหม่
อันนี้สิไปมื้ออื่นนี่บ่ค่ะ
ไปวันที่ อันนี้23 ครับ
23
เขาเจ้ามา
มื้อฮื้อนี่
มื้อรื้อเนี่ยครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
งานตั้งศาล
โอ
งานตั้งศาล
้
ในอุดรนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ข้าง
ค่ะ
ทาง เรือนจำพู้นล่ะ
อาจารย์ต้อมเป็นพราหมณ์บ่ค่ะอืมติดต่อน้องเบลได้ที่สันเบอร์โทรน้องเบลเนี่ยค่ะ
ครับ แม่นแม่นครับอาจารย์ต้อม ครับ ก็088
088พี่น้อง
612
612
612
6938
6938
6938
ครับ
จดเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ
ค่ะเอา ทวนอีกรอบเด้อค่ะ
088 612 6938
ค่ะเอา
ครับผม
ครับ
ติดต่อบายศรีงานพราหมณ์เพิ่นมีครบวงจร
ครับ ครบเบิดครับอยู่
ครับ
ค่ะครบเบิดพี่น้อง
นี่
ฝันแม่นนะครับสำหรับน้องเบลนะฮะ
อืมแม่น
งวดเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ยค่ะ
เออทั้ง
แมน
นะครับ
เลขธูปก็เข้าเลขฝันก็เข้า
แมน
ครับผมแม่นแม่น
ครับ
อืมเข้า
จริง
ก็
เดี๋ยวสิมา
คัก
มื้ออื่นพู้นล่ะว่าสิถวาย
ติดตามใหม่
อืม
เครื่องให้เพิ่นแล้วก็สิจุดธูป
ครับ
อ
อืม
หรือ
ืม
FC อยากรู้เลขทูปสามารถโทรหาน้องเบลก่อนได้เลยนะครับ
ครับได้ครับผมอืม
หรือบ่ซั้นผู้ใดอยากร่วม
อ่า
ถวายก็ได้
ได้
โอ้ครับผม
อืม
แบบออนไลน์อย่าง
อืม
บายสีจังสี่บ่
นี้นะครับโอ้
ร่วมถวายผลไม้อิหยังจั่งซี้แหม
อ๋อผลไม้บายสี
เพราะว่าผมก็สิ มีผลไม้มีบายศรีอิหยังถวายให้เพิ่นหมากพลูบุหรี่ให้เพิ่น
อืม อ๋อ
หรือสิมาเองก็ได้
อ๋อ
ครับ
อืม
เอาโทรหาน้องเบล
ถ้าจะใกล้กับมาเอง
มาเองมาฮ้องเอาอยู่สร้าง
เออเดี๋ยว
อยู่แถวไหนครับน้องเบล
อยู่ บ้านสังแป้น ตำบลสังแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรครับ
ค่
โอ้มา
มา
ะ
ทางสามพร้าว
ทางสามพร้าวนี่ใกล้เพราะว่า
อืม
โอ้
มันเป็นเขตติดต่อกันกับอำเภอเมือง
ครับ
โอ
มาฮอด้
คันสิว่าอำเภอเพ็ญนี่โอ้ อั่น
ไกล
มา
มัน
เนาะ
มันไกลเนาะ
ก็ไกล
เออ
ครับมาฮอดบ้านสางแป้นแล้วเลี้ยวไสครับ
มันอยู่ใกล้ตีนเมืองว่าง่าย
สร้างแป้นก็
ดูป้ายสังเกตดูป้าย
ครับ เบิ่ง
ป้ายวัด
แยกกลางหมู่บ้านเลย
บ้านสร้างแป้น
เนาะ
ครับ
อืมแป้น
มาบ่ถือโทรถามน้องเบล
ถาม
ครับ
แม่นถาม
พี่น้อง
ผม
เพิ่นว่าสถานปฏิบัติธรรมอาจารย์ต้อมอยู่ทางใด
โอ
อ๋อค้รับผม
พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องเบลงวดวันที่30ธันวา 2565 ครับพี่น้อง FC ตัวเลขก็มี 336 339 8 เลขธูปครับเพิ่นจุดอยู่วัดจันทร์เสก ต่อหน้าองค์ปู่ดำเพิ่นได้เลขมาก็คือ 806 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านกลับไปพิจารณาครับพิจารณาตัวเลขแนวทางของน้องเบล ฝันแม่นอยู่ได้พี่น้องฝันแม่นเด็กหน่อยเป็นคนฝันแม่นอยู่ เนื่องจากเพิ่นกะ อยู่กับ ปู่กับย่า ทำบายศรีถวายปู่ย่าอยู่นี่แหละครับตัวเลขแนวทางก็เลยอยากแม่นจะหน่อยตัวเลขรางวัลนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน 336 339 806 ไปพิจารณาครับพี่น้องมากันต่างๆน้ำเป็นมากับผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC น้องเบลเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC ทุกท่านทุกรูปทุกน้ำโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องและ แด่พระรวยน้ำแน่พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับพี่น้องครับ